หลังจากที่ชมวิดีโอแรกก็คือเรื่องของการตรวจสอบสเปคของฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ ของเครื่องคอมพิวเตอร์เราเพื่อที่จะให้มันรองรับกับโปรแกรม Tell Me More เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็ มา ลงทะเบียนนะครับเพื่อเป็นสมาชิก เพื่อให้เราพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนของ Tell Me More นะครับ หลักการง่ายๆนะครับแล้วก็คลิกที่เข้าสู่ระบบตรงนี้ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับให้เราไปคลิกที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับ ลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับคลิกแป๊บหนึ่งปุ๊บนะครับก็รอแป๊บหนึ่งคราวนี้เราจะเห็นแบบฟอร์ม การกรอกรายละเอียดต่างๆให้เรากรอกตามนี้ นะครับเมื่อกรอกเสร็จเราก็เพียงแค่กดส่งข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกเป็นตัวอย่างนะครับ รหัสตรงนี้นะครับของ ระนองนะครับให้ใช้เป็น ดี เอส ดี นะครับ แปดห้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่งโอเค ผมอธิบายตรงนี้ก่อน ถ้า เราสมัครอยู่ในเว็บของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานระนอง แล้วก็อยู่ในของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับสังกัดของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ตรงนี้นะครับของเรา ของเราเป็นเป็นศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระนองฉะนั้น เวลาที่เราจะสมัครเป็น สมาชิกของจังหวัดระนองให้เราใส่ข้อมูลตรงนี้เป็น ดี เอส ดี แปดสิบห้า นะครับ เหลือ แปดหมื่นห้าพัน นั่นแหละครับของเป็นรหัสไปรษณีย์ของจังหวัดระนอง คราวนี้ตรงตรงเลขเลข ศูนย์เลขหนึ่งตรงนี้ ก็คือ เป็นการรันหมายเลข ลำดับหมายเลขจำนวนคนที่เป็นสมาชิกนะครับสมมติผมเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งคนต่อไปก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ผมขอใส่เป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับส่วนรหัสผ่านก็ ควรจะใช้ใส่เป็นหมายเลขนะครับเป็นตัวเลขกับภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องเป็นตัวเลขไม่ควรจะเข้าวรรคด้วย นะครับเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันฉะนั้นหากท่านจะสมัครเองโดยที่ผมไม่ได้ป้อนข้อมูลหรือว่ากรอกข้อมูลให้ ก็ให้ท่านลองสุ่มหมายเลข ที่เป็นเลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าหากมันซ้ำกันมันก็จะสมัครไม่ได้เราก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับแต่ก็ขอให้ยืนยืน ดี เอส ดี แปดสิบห้า ไว้ส่วนคนที่ผมเก็บไปสมัครแล้วมาป้อนให้ผมก็จะส่งข้อมูลตรงนี้เข้าสู่อีเมลอีกทีนึงนะครับก็ให้ท่านเข้า สู่ระบบตรงนี้ ตาม user แล้วก็ password ที่ให้ไปแล้วกันแต่ที่ผมพูดตรงนี้คือในกรณีที่บุคคลที่ ไม่ได้ยื่นใบสมัครให้ผม แต่ว่าต้องการที่จะเข้าไปเรียนภาษาอังกฤษเองนะครับ ก็ลอง ก็เลยต้องป้อนข้อมูลเอง ก็ขอให้ป้อนอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าท่านป้อนเป็นรหัสตัวอื่นตัวนี้ ผมก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปต่อข้อมูลให้ท่านได้ คือผมไม่รับผิดชอบตรงนี้นะครับ ฉะนั้น ในส่วนของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระนอง ก็จะรับผิดชอบเฉพาะบุคคลที่มีรหัสของศูนย์พัฒน์ เท่านั้นนะครับ แต่แต่ศูนย์อื่นก็ถามได้ครับ ไม่มีปัญหา ถ้าหากเจอปัญหามีข้อสงสัยอะไรก็ก็ให้ถามก็ได้ นะครับ ผมก็จะกรอกข้อมูลเป็นตัวอย่างนะครับ เน้นตรงนี้นะครับ เน้นตรงนี้ตรงรหัสผ่านใส่ตัวเลขกับภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ควรจะเกิน สิบห้า ตัวอักษร และก็ไม่ควรจะต่ำกว่า หก ตัวอักษร และห้ามข้อวรรคด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ใส่รหัสซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลแล้วก็เช็คข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ ว่ามันมีข้อมูลตัวไหนที่ ที่คลาดเคลื่อนบ้าง แต่จริงๆการป้อนข้อมูลตรงนี้ หลังจากที่เราได้เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ในภายหลังได้นะครับ ก็ไม่ต้องห่วง เมื่อเราป้อนเสร็จก็ให้เรากดที่ ส่งข้อมูลสำคัญที่ อีเมลนะครับ อีเมลเราต้องมีอยู่จริง เราต้องใช้จริง เมื่อเรากด ส่งข้อมูลตรงนี้ปั๊บ ข้อมูลที่เราป้อนเมื่อกี้ก็จะถูกเข้าไปเก็บ ก็จะถูกส่งไปเก็บที่อีเมลของเรา อาจจะอยู่ที่กล่องขาเข้า หรือ หรือที่ junk mail หรือว่าที่ อีเมลขยะนะครับ ก็ให้ไปเช็คดีๆ สำคัญก็คือตรงนี้เราต้องใช้จริงๆ เราต้องมีอยู่จริงนะครับ ฉะนั้นผมก็จะกดส่งข้อมูล นะครับ ก็รอแป๊บนึง ทางระบบก็จะส่งข้อมูลไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นอย่างเงี้ย ว่า ข้อมูลเพิ่มเติมคุณได้ลงทะเบียน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกที่เข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ แต่เรา พอคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้มันก็จะกลับมาตรงนี้ แต่เราก็ยังไม่สามารถเข้าได้นะครับ จนกว่าเราจะไปเช็ค user กับ password ของเราว่าไอ้ที่เราถูกใส่ใส่ใส่เข้าไปนั้นหรือสมัครไว้นั้น มันถูกต้องไหมนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามั่นใจว่า เรากรอกงี้เราป้อนงี้มันถูกต้อง หรือว่ามัน มันไม่ผิดพลาดอะไรมานี้ก็คือบางครั้งส่งข้อมูลมันก็ไม่เข้าเมลเราเหมือนกันในลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ เราเป็นคนป้อน user กับ password เอง เราก็ป้อนเข้าไปเลยก็ได้นะครับ เราไม่ต้องไปเช็คที่อีเมลก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าได้เหมือนกันนะครับ โอเคผมจะลองป้อนดูเมื่อกี้ผมใส่คำว่า ดี เอส ดี แปดสิบห้า ใช่ไหมครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง อย่างเงี้ย แล้วก็ผมก็ใส่รหัสเข้าไปอย่างเงี้ย ฉะนั้นผมก็ กดที่ล็อกอินถ้ามันถูกมันก็จะเข้านะครับ แต่ถ้าไม่ถูกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ก็คือรหัสผ่านคุณมีปัญหาอย่างนี้ครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็คือเราต้องไปเช็คที่นะครับ ไปเช็ค ที่เมลเราด้วยนะครับ ว่ามันมันผิดตรงไหนเราป้อนอย่างนี้หรือเปล่านะครับ นะครับ เรามาต่อนะครับ ถ้าเราใส่รหัสผ่านถูกนะครับ มันก็จะเข้าสู่บทเรียนแล้วก็แจ้ง user ของเราแล้วก็ชื่อของเรานะครับ แล้วก็ วันที่เราสมัครด้วย ส่วน รูปภาพตรงนี้นะครับ เราสามารถเอารูปภาพของเราใส่เข้าไปได้ โดยตั้งชื่อเป็น face นะครับ face นะครับ ที่แปลว่าหน้านะครับ face jpg หรือว่า dot อะไรตามนี้ที่มันบอกนะครับ ต่อมานะครับให้เราไปเลือกนะครับ เป็นเลือกออวิชาเรียนตามอัธยาศัยตามนี้นะครับ ตามนี้ นะครับ ไปเลือกบทเรียน วิชาตามอัธยาศัยก่อนนะครับ ปั๊บ คราวนี้ นะครับ เมื่อเลือกแล้วให้เราพิมพ์คำว่า tell อ่า tell me more นะครับ พิมพ์ว่า tell me more แล้วกดค้นหาเลย อย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวผมลองดูของมหาลัยเนี่ยของมหาลัยก่อนนะครับ ทำไมมันไม่เจอ ให้เราไปเลือกมหาวิทยาลัยไซเบอร์กันก่อนนะครับ เพราะว่า เรายังไม่เลือกมันก็เลยไม่มีให้ ฉะนั้นให้เราลองไปหานะครับ ในหมวดนี้จะมีมหาวิทยาลัยไซเบอร์อยู่ นะครับ ก็ ลองเลื่อนดูนะครับ โอเคครับ สังเกตว่าจะเป็นคำว่าไทยอยู่ข้างหลังนะครับ ดูง่ายๆตรงนี้โอเค ลองพิมพ์คำว่า Tell me more อีกรอบแล้วกดค้นหาดู นะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะครับ เมื่อเรากดค้นหาปั๊บ เราก็จะเจอกับโปรแกรม Tell me more นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ให้เราคลิกนะครับ คลิกที่ลิงก์ตรงนี้ ก็จะเป็นมันก็จะถามเราว่าเราจะลงทะเบียนเรียนหรือเปล่า ให้เรากดที่ลงทะเบียนเรียนอย่างนี้ ทางระบบก็จะแจ้งเราว่าเราเก็บข้อมูลการสมัครรหัสวิชานี้เรียบร้อยแล้ว ก็รออนุมัติประมาณไม่เกินสองวันนะครับ เราก็ จะเข้าใช้ได้ เพราะว่าถ้าเราเข้าเข้าเรียนอย่างเงี้ยนะครับเมื่อเราสมัครแล้วเราก็ล็อกอินตามปกติ เราจะเข้าเรียนตอนนี้เลยไม่ได้นะครับ มันต้องรออนุมัติ ก่อนนะครับ ทางแอดมินของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หรือว่าส่วนกลางจะเป็นผู้อนุมัติให้เรานะครับ หลังจากที่เราสมัครไปสองวันนะครับ หลังจากวันนี้นะครับ นับปีอีกสองวันนะครับ เราก็จะได้รับการอนุมัติ เราถ้าเรามาเช็คตัวนี้มันขึ้นคำว่ารอมันจะขึ้นว่าอนุมัติ แล้วก็จะเป็นสีเขียว เราก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะครับ โอเคครับ นี่คือ วิธีการลงทะเบียนเรียนนะครับ ก็หลักการง่ายๆนะครับ ลองศึกษาดู